9:09 อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนครับ ก็วันนี้เราจะมาถ่าย Vlog วันแรกที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะทุกคนวันนี้นนท์ลาออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะในวันนี้ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เหมือนลุกทำงานไหม หน้าตาสดใส <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vlog วันแรกที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับนนท์ลาออกเรียบร้อยแล้วนะ ลาออกช่วงนี้แหละ มันตัดสินใจแล้ว วันนี้เราก็เลยอยากถ่ายคลิปนะครับ เก็บไว้นะ ถ่าย Vlog มาฝากทุกคนด้วย รวมถึงมาพูดคุยกันนะครับ ว่าทำไมนนท์ถึงลาออกช่วงนี้ทั้งที่โควิดกลับมา นะครับ แล้วก็จะอัปเดตมาพูดคุยกันว่าแผนในปี 2022 นี้จะทำอะไร และต่อไปนนท์จะทำอะไรหลังจากไม่ได้เป็นพนักงานประจำละ โอเค พูดถึงแผนเลย วันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ ช่วงเช้านี้นนท์จะพาทุกคนไปเสริมความเป็นมงคลก่อนสำหรับวันแรกที่ไม่ได้ทำงานประจำละ ไปไหว้พระขอพรนะครับ ที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับทำบุญด้วย แล้วก็คงจะไปนั่งร้านกาแฟกินข้าวไปเดี๋ยวเดินทางกัน ตอนนี้ถึงหัวลำโพงแล้ว แถวนี้นนท์ก็มาหาลูกค้าบ่อยนะ ลูกค้าอยู่แถวนี้ด้วย <laughs> สนิทด้วย แต่ก็ไม่ได้โทรไป เดี๋ยวเราไปวัดเล่งเน่ยยี่ก่อน คือไม่ได้มานานนะที่วัดนี้เดี๋ยวต้องไม่รู้จอดรถตรงไหน ถนนก็วันเวย์อีก ขับรถก่อน เราจอดรถไว้ที่ลานจอดรถวัดตรงข้ามนะครับ
Morning comes and I'm seeing the Dark clouds up in the air. A weight on my shoulders, it's dragging me down. And
ตอนนี้กำลังเดินไปทางเข้าวัดนะครับ ซึ่งน่าจะมีก่อสร้างอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นทางใหม่
I'm seeing
ทางไปทำบุญแก้ชง ทางสักการะขอพร เดี๋ยวเราไปสักการะขอพรก่อน
Comes off me, I look in his eyes, and I'll never be the same again. Oh, he came in like the sun. Oh, now my rain is gone. Whoa, he came in like the sun, and now my rain is gone.
เรามาทำพิธีขอขมาอะไรนะ ขอขมากรรมสูตรนะครับทำบุญก็ได้เหรียญมาด้วย เดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคน complete ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับเช้านี้เราก็ตั้งใจแหละว่าจะมาแบบทำพิธีอะไรนะ ที่เขียนชื่อแล้วเขาก็จะทำบุญแล้วก็แผ่อุทิศส่วนกุศลอะไรเงี้ย ก็ได้นี่มาด้วยเป็นเหรียญที่ระลึกวัดมังกร แล้วก็ได้อะไรนะ ขนมจีบกุ้งจกโต๊ะเดียวที่ได้รางวัลมิชลินนะครับ เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปร้านกาแฟกินข้าว ซื้อกาแฟกินกัน ชีวิตก็ยังเป็นวิถีเซลล์อยู่นะครับทุกคน ไงดูแมพกินขนมจีบ ตอนรถติด
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away.
คือจริงๆอยากจะกินเป็นสเต็กแต่ว่ากินขนมจีบกุ้งบนรถหมดไปแล้วนะแล้วมันอิ่มแล้วก็สั่งกาแฟมาทาน
I surrender.
นี่ครับทุกคนเมื่อกี้ไปเอาของที่รถมาก็มีหมวก safety คู่ใจของเราที่เราติดไว้บนรถตลอดนะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาเก็บไว้นะครับหาที่แขวนไว้ที่หนึ่งอยู่ด้วยกันมาแทบจะทุก site แทบจะตลอดระยะเวลาทำงานเป็น sales engineer นะมาทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยกับนนท์นะเหมือนมานั่งแถลงข่าวเลยนะครับเราก็จะมาคุยกันแหละว่าทำไมเราถึงลาออกช่วงนี้นะครับ plan อนาคตเนี่ยจะทำอะไรบ้างแล้วก็รวมถึง อัปเดตกันเลยว่าชีวิตเราเป็นยังไง อันนี้คือจะคุยกันเกี่ยวกับ 2022 นะ หลักๆนะครับ วันนี้คืออยากแชร์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่กำลังจะคิดว่าอยากจะลาออกเต็มที่แล้ว เล่าก่อนนะครับเรื่องของ background ชีวิตนนเลยนนทำงานประจำมาตั้งแต่เรียนจบนะครับประมาณ 7 ปีได้ แล้วก็ทำงานด้าน sales engineer นนต้องบอกว่านนท์เป็นคนที่ไม่รู้ว่านนมีพรสวรรค์อะไร นนมีความชอบอะไร background ที่นนอีกต้องเล่าอีกอย่างนึงคือเรื่องของครอบครัว คือ background บ้านนนเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวที่มีฐานะ ตั้งแต่ตอนเรียนม.ปลายจนจบป.ตรีมานะครับนนต้องกู้กยศ.นะเพื่อเรียน แล้วก็ทีนี้เรียนมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรตอนตั้งแต่ม.ปลายนะรู้แค่อย่างเดียวว่างานวิศวะน่าจะตอบโจทย์เราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยวิศวะเรียนวิศวะสิถ้าเรียนได้อะไรเงี้ยมันจะได้มีงานมั่นคงเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นนก็เลยเลือกเรียนเลือก admission มาจนเข้ามาแล้วก็เรียนวิศวะจนจบพอจบมานนก็พอเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราอะต้องการอะไรในชีวิตบ้างสิ่งหนึ่งที่ต้องการก็คือเรื่องของเงินอันนี้นนไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่นนคิดว่าใครมาบอกว่าเงินไม่จำเป็นค่อนข้างรู้สึกว่ามันแบบไม่จริงอะโลกความจริงคือเงินอะมีผลต่อการดำรงชีวิตต่างๆเราก็เลยเลือกตรงนี้แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องของเวลาสองปัจจัยนี้สำคัญต่อชีวิตมากๆก็พองานที่มันตอบโจทย์เราทั้งเงินทั้งเวลาก็คืองานด้าน sales engineer นะครับนนก็เลยสมัครงานด้านนี้มาด้วย1เซลล์เนี่ยสามารถ manage เวลาเองได้แต่ขอให้ทำผลประโยชน์ให้กับบริษัทนะทำยอดให้ได้นะครับแล้วคุณก็จะมีเวลาคุณทำเซลล์คุณได้เวลาคุณได้ค่าคอมมิชชั่นมันคือสิ่งที่ตอบโจทย์เราแล้วเราก็มีงานที่พยายามทำมาด้วยนะครับก็คืองานด้าน YouTube งานด้าน YouTube เนี่ยเป็นงานที่เติม passion ให้กับนนท์ไม่ว่านนท์จะเหนื่อยกับการเป็นเซลล์เท่าไหร่นนท์ได้ออกไปเที่ยวมันก็แบบอิ่มใจแล้วมีความสุขแล้วก็กลับมาทำงานได้นะครับแล้ว YouTube เนี่ยก็ทำงานด้านที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนะครับคือเรื่องของการ mix and match แต่งตัว Fashion ดูแลตัวเองเนี่ยนนท์ชอบแล้วก็เลยเนี่ยทำ YouTube มาเพื่อตอบสนอง passion เราเลยนะครับหาความสุขให้กับตัวเองแต่ทีนี้มันจะเข้าสู่ช่วงเหตุผลที่ทำไมเราลาออกแล้วนะเหตุผลที่เราลาออกเพราะว่า 1 เราอยู่ในช่วงวัยที่จะต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำอะไรเราจะเติบโตไปแบบไหนเรามองเห็นอนาคตเราเป็นแบบไหนนะและ2เราต้องการเวลางานประจำใช้เวลาเยอะงานยูทูบเบอร์เราแบ่งเวลาไปทำไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือลาพักร้อนซึ่งมันเติบโตคู่กันไปแบบนี้นะครับจนทำให้นนท์ต้องเลือกแล้วว่านนท์จะทำอะไรคือก่อนจะออกเนี่ยนนท์จะได้เป็นผู้จัดการด้วยซ้ำ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเราคิดว่างาน manager เนี่ยเดี๋ยวเมื่อไหร่เราอยากกลับมาเราสามารถทำได้แน่นอนแต่ว่างานด้าน YouTube เนี่ยถ้าผ่านช่วงนี้ไปถ้าเราไม่ได้ทำมันเราจะเสียใจไปตลอดชีวิตแน่นอนนนก็เลยต้องเลือกแล้วนะอันนี้คือเหตุผลหลักๆออกงานประจำเพื่อมาทำงานยูทูบเบอร์เป็นหลักก็เป็นกำลังใจให้นนท์ด้วยนะครับทุกคนส่วนงานด้าน sales engineer บางอย่างที่เราไม่ได้พูดคุยไปในการที่พาไปถ่าย vlog นู่นนี่นั่นน่ะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปมาแนะแนวน้องๆเพื่อนๆกันที่อยากย้ายสายงานมาว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างทั้งสิ่งที่แบบเราไม่เคยพูดทั้ง negative positive เรื่องที่มัน real ๆเราจะมาพูดคุยกันให้ทุกคนได้ฟังกัน ทีนี้ถามว่าตัดสินใจนานไหมที่จะลาออกก็นานมากทุกคนนานจนเพื่อนลาออกไปแล้ว10คนเราก็ยังไม่ลาออกนะครับเพราะว่าด้วยอย่างที่นนท์บอกก็คือฐานะทางบ้านเราไม่ดีเราออกไปเราต้องมีอะไรรับรองให้มันเต็มที่นะเราต้องไม่ทำให้ที่บ้านเดือดร้อนนะเราต้องดูแลตัวเองได้มันก็เลยตัดสินใจออกยากแต่มันต้องออกแล้วอ่ะคือถามว่าเสียดายไหมเสียดายเงินประจำที่จะต้องได้เสียดายอนาคตที่ไปเป็น manager เสียดายฐานลูกค้า connection อะไรเงี้ยก็เสียดายทีนี้ก็คงจะเป็นส่วนที่เราจะต้องแชร์ในส่วนนี้ให้ทุกคนกันนะครับก็คือเรื่องของการวางแผนเงินที่ใช้ต่อจากนี้เราจะใช้เงินจากไหนก่อนจะออกเนี่ยนนท์มีเงินเก็บนนท์เนี่ยนนท์ตั้งใจว่านนท์ต้องมีให้พอ fixed cost ของนนท์เนี่ยอยู่1ปีซึ่งนนท์มีแต่ใน1ปีเนี้ยเราต้องหาเงินเข้ามาด้วยไม่ใช่ใช้เงินเก็บอย่างเดียวนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เราเฮ้ยลาออกมาเถอะเงินเราก็มี fixed cost พอ1ปีแล้วนะ1ปีนี้เราสามารถทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเพราะมันมีเวลาแล้วเราก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีซึ่งเนี่ยแผนต่อไปต่อจากนี้เราจะทำอะไรบ้าง 1. นนท์จะเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว 2. นนท์อาจจะมีการไปท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศนะไม่ว่าจะไปเพื่อท่องเที่ยวถ่าย YouTube หรือไปหาประสบการณ์ใหม่ๆฝึกภาษาหรือทำแบรนด์นะครับของที่นนท์ชอบใช้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าแว็กเซ็ตผมนะครับอันนี้รอติดตามกันได้เนี่ยนนท์ตั้งใจไว้มากนะในปีนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะอันนี้คือถ้าไม่มีทุกคนแบบนนท์ก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะลาออกมาสร้างอนาคตแบบนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมากๆนะด้าน YouTube เนี่ยอันนี้นนท์อัปเดตเลยคอนเทนต์ยังเป็นคอนเทนต์หลักทั้งหมดที่นนท์มีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Fashion travel นะครับไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะครับนนท์จะใส่เข้าไปในนี้หรือว่ามีอะไร request นะครับคอมเมนต์กันมามันยังเคว้งอยู่นะทุกคนวันนี้มันไม่ได้ทำงานวันแรกเราก็หยิบ YouTube มาถ่ายแบบนี้มันก็ยังแบบเก้ๆกังๆอ่ะคือตอนนั้นเรารู้ว่าเสาร์อาทิตย์มันเหมือนเป็น mindset อยู่ว่าเสาร์อาทิตย์ค่อยทำวันลาพักร้อนค่อยทำวันนี้คือ <laughs> นอนตื่นสายแล้วทั้งๆที่แบบเราขึ้นมาถ่าย YouTube เลยก็ได้เหมือนกันนี่นะเดี๋ยวต้องค่อยๆจับจุดปรับเปลี่ยน mindset กันไปนะครับตอนนี้คือ 4 โมงเปลี่ยนเสื้อผ้าไปวิ่งกันไหมไหนๆวันเริ่มวันแรกนะเมื่อเช้าไปวัดเล่งเน่ยยี่ไปแล้วทำบุญมาแล้วนะครับกินอะไรอร่อยๆมาแล้วกาแฟก็ได้กินเดี๋ยวไปวิ่งไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะอีกสักหน่อยไหมบรรยากาศเขียวๆผ่อนคลายกันนะครับในเย็นนี้นะ ตอนนี้อยู่สวนหลวงร.9แล้วนะทุกคน เปลี่ยนเสื้อผ้ามาจัดเต็มนะครับใส่แจ็คเก็ตมาด้วยเพราะว่าต้องการอบให้มันร้อนๆนะครับจะรีดเหงื่อจะได้แบบเอาให้หมดให้สดชื่นให้ fresh ไปเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปวิ่งกันน่าจะสัก45 นาทีก็พอละ เราต้องถ่ายตอนวิ่งวิ่งเข้าไป เดี๋ยวแฟนเพจบอกว่ามาถ่ายวิดีโอเฉยไม่วิ่ง1 ทุ่มแล้วครับเดี๋ยวสวนจะปิดจริงๆก็คือชั่วโมงหนึ่งได้นะสำหรับการมาออกกำลังกายวันนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนี่เราจะกลับละมีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำเลยนะครับบอกทุกคนไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้บอกครอบครัวเราเลยยังไม่ได้บอกแม่ <laughs> นะครับเคยเกริ่นไว้แหละว่าน่าจะได้ออกนะแม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนตื่นเต้นดูที่แกจะบอกว่าอะไรฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่ครับ ฮัลโหลคุณการ
กินข้าวเสร็จจ้า
<laughs> มีอะไรจะบอกเพราะว่าอันนี้คือถ่ายคลิปอยู่นะแม่มีเสียงแม่เข้ามาในกล้อง <laughs> คือ ลาออกแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วทำงานเมื่อวานวันสุดท้าย
อืม
อ้าวไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอ <laughs> ไม่บ่นไม่ห่วงแล้วใช่ไหม
ก็แล้วแต่แม่ก็แล้วแต่นนท์นนท์ตัดสินใจแล้ว ว่าอันนี้แม่ก็รู้มาล่วงหน้าแล้วว่านนท์จะตัดสินใจลาออกก็แล้วแต่
<laughs>
ถ้านนท์คิดว่านนท์ทำงาน อย่างเดียวแล้วลุยได้ ดีกว่าทำสองทางแม่ก็ไม่ว่า
ครับ
เออแต่แม่ก็เป็นห่วงว่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ก็ขออวยพรให้ลูกอ่ะ
โอ้อวยพรเลยเหรอรู้
เจริญก้าวหน้าทางการ
เหมือนโทรมาขออวยให้อวยพร <laughs> ดีใจอ่ะที่แม่ไม่บ่นเยอะโตแล้วนะ
อืมใช่นนท์โตแล้วก็ตัดสินใจถ้านนท์คิดว่าโอเคอยากลุยงานตรงนี้แม่ก็ไม่ว่าแต่ต้องดูแลตัวเอง
ครับ
อ่า ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองแล้วก็แม่ก็ในฐานะแม่แม่ก็ขอให้นนท์น่ะการงานเจริญก้าวหน้าคือถ้านนท์คิดมาทางด้านนี้ก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด
อ่ะ ครับ
ดีที่สุด
โอเคแค่นี้ก็พอแล้วปีนี้เดี๋ยวเต็มที่
เออ
<laughs> โอเคแม่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวนนท์กลับห้องแล้ว รักแม่
โอเคจ้ะ
ขอบคุณที่เข้าใจนนท์ดูแลสุขภาพด้วย
อ่าแม่ก็ห่วงรักทุกคนแหละลูกอ่ะเออเป็นห่วงทุกคนแหละอืม
<laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อืมโอเค
ก็นี่แหละอย่างที่บอกแม่เป็นหลังทุกคนอีกนะก็เดี๋ยวเราจะกลับห้องก่อนหาอะไรกินวันนี้ happy ละ ตอนนี้ครับดูเรื่องตัดคลิปก่อนแล้วก็มีไฟล์เยอะแยะเลยที่อัปโหลดนะเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้มีนั่งตอบเมลส่งงานแล้วก็เสนอ rate card ให้ลูกค้านะคือเคลียร์ scope ต่างๆตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงที่ลูกค้าก็ยังมีโทรติดต่อกันอยู่มีคุยงานบ้างนะครับแต่เราก็จะเริ่ม fade ออกแล้วคลิปนี้ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังทำงานนะแล้วก็อาจจะเจองานที่ยังไม่ใช่ก็ขอเป็นกำลังใจให้บ๊ายบายทุกคน Good night อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด Follow กดแชร์บ๊ายบายอีกทีนึง